สวัสดีครับผมคลิปนี้มาพบพ้อกับผมหนุ่มอีสานใต้แล้วครับ วันนี้มาบุรีรัมย์ครับผม กับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเจ็ดโมงแล้วครับผม เอาของมาลงบุรีรัมย์นะครับ จอดพักรถอยู่ครับ วันนี้ฝนน่าจะตกครับผมมื้อนี้ ครึมๆ จัดมาเต็มอีกแล้วนะครับมื้อนี้ มื้อนี้จัดเต็มมาอีกแล้ว บรรยากาศเป็นแต่ฝนตกแห้งครับ เมื่อคืนแลนมาฝนก็ตกอยู่ตลอดเลยนะครับผม ตกแบบไอ้ลิ่นๆนะครับ วันนี้เป็นหกล้อคันสีน้ำเงินมานะครับผม ก็จะแล่นเข้าไปข้างในนะครับ ไอ้ยางกันโลนไปแล้วครับจะต้องใช้จะได้เปลี่ยนยางใหม่นะครับเนี่ย ยางโลนละ แล่นบ่ค่อยเกาะถนนเลยนะครับ ว่างกับไปเฮ็ดเบรกเปลี่ยนลูกปืนมานะครับ เบิดไปหมื่นกว่าบาทนะครับไปเฮ็ดรถมา เอาไปลงอยู่ประโคนชัยนะครับผมของ เอาบรรยากาศทุ่งนายามมื้อเช้าครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวก็ได้ออกเดินทางต่อครับผม จอดไอ้เช็คเบิ้งผ้าใบนะครับว่า แน่นหรือเปล่านะครับ ได้มัดใหม่ โอเคนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมกับหนุ่มอีสานใต้นะครับผม เดี๋ยวค่อยพบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ